โลกนี้ใครใหญ่สุด ไม่ใช่ประเทศ แต่คือเงิน คุณเคยได้ยินชื่อ BlackRock ไหม บริษัทนี้ไม่ได้ขายมือถือ ไม่ได้ขายรถ ไม่ใช่ธนาคาร แล้วทำไมมันถึงครองโลก BlackRock คือผู้จัดการสินทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ควบคุมสินทรัพย์มูลค่ากว่า สิบ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ ล้านล้านบาท ขณะที่ จี ดี พี ของประเทศไทยทั้งประเทศในปี สองพันยี่สิบสี่ อยู่ที่ราว สิบเจ็ดจุดแปด ล้านล้านบาท ซึ่งหมายความว่า BlackRock ถือครองเงินมากกว่า ทั้งประเทศไทยถึงกว่า ยี่สิบ เท่าตัว ถ้าเปรียบเป็นคนหาเงิน BlackRock ก็คือยักษ์การเงิน ที่สามารถหาเงินได้มากกว่าประเทศไทยทั้งปีรวมกันแบบขาดลอย แต่วันนี้พวกเขากำลังเข้าสู่ขั้นสุดท้ายของแผนที่อาจเปลี่ยนโลกการเงินตลอดกาล ด้วยสิ่งที่เรียกว่า Tokenization หรือการแปลงสินทรัพย์ให้กลายเป็นโทเค็นดิจิทัล และถ้าคุณยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร คุณควรฟังให้จบ เพราะมันจะเปลี่ยนทุกอย่าง ตั้งแต่วิธีที่คุณซื้อบ้าน ลงทุนหุ้น ยันวิธีที่รัฐบาลจัดเก็บภาษี การเงินเก่ากำลังจะตาย โลกใหม่กำลังจะถูกเขียนขึ้น ลองจินตนาการว่าในอนาคต คุณสามารถซื้อหุ้น ซื้อทอง ซื้ออสังหาริมทรัพย์ได้ด้วยเงิน ห้า บาท เพราะทุกอย่างถูก tokenize และแยกเป็นหน่วยเล็กๆ แบบเรียลไทม์ ฟังดูดีใช่ไหม แต่เบื้องหลังความฝันนี้คือกลไกควบคุมที่ซับซ้อนที่สุดในประวัติศาสตร์ และคนที่อยู่เบื้องหลังมันก็คือ BlackRock BlackRock คือใคร และเขาควบคุมโลกอย่างไร BlackRock ก่อตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด และเติบโตจนกลายเป็นกองทุนที่ใหญ่ที่สุดในโลก พวกเขาบริหารเงินของกองทุนบำเหน็จบำนาญ ธนาคารกลาง บริษัทข้ามชาติ และแม้แต่รัฐบาล แต่สิ่งที่ทำให้ BlackRock ทรงพลังที่สุดไม่ใช่แค่เงินแต่คือข้อมูล ด้วยระบบชื่อว่าอลาดิน ชื่อเหมือนยักษ์วิเศษจากตะเกียง ระบบนี้ควบคุมข้อมูล และการวิเคราะห์ความเสี่ยงของทรัพย์สินทั่วโลกกว่า ยี่สิบ ล้านล้านดอลลาร์ หรือประมาณ เจ็ดร้อยสี่สิบ ล้านล้านบาท มันสามารถคำนวณผลกระทบของสงคราม เงินเฟ้อ ราคาน้ำมัน และเหตุการณ์ธรรมชาติในพริบตาเดียว มันคือสมองกลระดับ พระเจ้า Tokenization คืออะไร และทำไมมันถึงน่ากลัว Tokenization คือกระบวนการแปลงสินสินทรัพย์จริง หุ้นทองบ้านหนี้สัญญา ให้กลายเป็นโทเค็นดิจิทัลบนบล็อกเชน ตัวอย่างง่ายๆ บ้านหนึ่งหลังราคา สิบ ล้านบาท แบ่งเป็น หนึ่ง ล้านโทเค็น คนทั่วไปสามารถซื้อเพียง หนึ่งร้อย บาท ก็เป็นเจ้าของบางส่วนของบ้านได้ ฟังดูเหมือนกระจายความมั่งคั่งใช่ไหม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงคือ การรวมอำนาจในการควบคุมสินทรัพย์ไว้ในมือคน เพียงไม่กี่คน BlackRock เชื่อว่า Tokenization จะเปลี่ยนโฉมตลาดทุนทั้งโลก และนั่นคือเหตุผลที่พวกเขาลงทุนในบริษัทเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับบล็อกเชน Smart Contract และ DeFi หรือการเงินแบบไร้ตัวกลาง ความเสี่ยงและโอกาส ฝันหวานหวานหรือว่าฝันร้าย โอกาส หนึ่ง เพิ่มสภาพคล่องของทรัพย์สิน สอง เปิดโอกาสให้นักลงทุนรายย่อย เข้าถึงการลงทุนขนาดใหญ่ สาม ทำให้ธุรกรรมรวดเร็ว โปร่งใส และลดค่าใช้จ่าย ด้านของความเสี่ยง หนึ่ง ความเป็นส่วนตัวหายไป เพราะทุกการถือครองถูกบันทึกตลอดเวลา สอง ระบบถูกควบคุมโดยองค์กรเดียวหรือเครือข่ายปิด สาม หากเกิดความผิดพลาดหรือการแฮ็กทรัพย์สินทั้งระบบอาจเสียหาย ในโลกที่ทุกอย่างกลายเป็นโทเค็น ถ้าใครควบคุมระบบนั้นได้ เขาคือพระเจ้า ความสัมพันธ์ลับของ BlackRock กับรัฐบาลและธนาคารกลาง ช่วงวิกฤตเศรษฐกิจ สองพันแปด และช่วงโควิด สิบเก้า ทาง BlackRock ได้รับหน้าที่จากรัฐบาลสหรัฐในการซื้อสินทรัพย์ และออกแบบนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ มันไม่ใช่แค่กองทุน แต่คือมือที่มองไม่เห็นที่ออกแบบทิศทางของเศรษฐกิจโลก และถ้าการเงินกลายเป็นโทเค็นจริง คุณคิดว่าใครจะได้สิทธิ์ในการดูแลระบบนั้น Endgame ของ BlackRock โลกใหม่ที่ถูกจัดการด้วยโค้ดและข้อมูล BlackRock ไม่ได้แค่ลงทุนใน Tokenization พวกเขากำลังเขียนกติกาของโลกใบใหม่ โลกที่ทรัพย์สินถูกบีบให้แปลงเป็นข้อมูล โลกที่การถือครองถูกตรวจสอบได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โลกที่ความมั่งคั่งถูกควบคุมด้วยอัลกอริทึม และคุณกำลังถูกเปลี่ยนจากพลเมืองให้กลายเป็นเพียงข้อมูลในระบบ คำถามคือคุณจะเล่นตามเกม หรือสร้างระบบของตัวเอง ขอบคุณที่ติดตาม stackzat แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป
Stacksats, stayhumble.